Happy New Year นะคะเพื่อนๆทุกคนบอกเลยกิจกรรมเราเยอะมากนะ
Cheers.
บอกเพื่อนๆทุกคนไปประมาณ 50 รอบได้แล้วนะว่าปออยากจะเริ่มออกกำลังกาย
80 ดอลสำหรับ 1 ตัว
ไปเดินเล่นๆเฉยๆเสียเงินทุกรอบเลยนะคะ Good morning เพื่อนๆทุกคนนะคะ ปอแอบปาร์ตี้หนักนิดนึงนะคะ หน้าแบบดูความบวมดิบวมปะบวม แอบปาร์ตี้หนักอยู่เงียบๆเนอะHappy New Year นะคะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ก็ไม่เชิงปีใหม่นะเนอะผ่านมาประมาณครึ่งเดือนมกราแล้วนะคะแต่นั่นแหละปออยากจะบอกเพื่อนๆกันอย่างเป็นทางการนะคะ สุขสันต์ปีใหม่นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทำอะไรอยากทำอะไรขอให้สิ่งนั้นเป็นจริงสมปรารถนานะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงรวยปังกันทุกคนเลยนะคะ ปีใหม่นี้เพื่อนๆมี New Year Resolutions หรืออยากจะทำอะไร ใหม่ๆกันบ้างไหม ปอก็แอบมีคิดอยู่บ้างนะว่าจะทำอะไรแต่เดี๋ยวเราจะมาคิดด้วยกัน เดี๋ยวเราจะมาทำด้วยกันว่า New Year Resolution นี้เราจะมาคิดและอยากจะมาทำอะไรกันดี เราจะได้ ทำไปด้วยกันนึกออกปะปอนะคะเวลาปอจะทำอะไรใช่ปะตราบใดที่ปอมาบอกเพื่อนๆทุกคนทุกคนมันเหมือนเป็น commitment อะแบบปอบอกไปแล้วไม่ทำไม่ได้อะไรเงี้ย นอกจากปอรู้สึกว่าปอบอกเพื่อนๆทุกคนไปประมาณ 50 รอบได้แล้วนะว่าปออยากจะเริ่มออกกำลังกายนะทุกคน ตั้งแต่เรารู้จักกันมาเนี่ยปอพูดกี่รอบแล้วว่าปออยากจะเริ่มออกกำลังกาย แบบสม่ำเสมออะ แต่ก็ไม่ได้ผลสักทีเนาะ เพื่อนๆเป็นคนชอบกินกาแฟแบบไหนกัน คือถ้าเกิดปออยู่เมืองไทยนะทุกคน ปอจะชอบสั่งที่คาเฟ่อเมซอนนะคะ Ice Long Black กาแฟดำเย็นนะคะ แต่ใส่น้ำตาลนิดนึงอะไรเงี้ย คือแบบสดชื่นมาก รู้สึกแบบไม่ได้อะอยู่เมืองไทยยิ่งร้อนๆอย่างเงี้ย คือแบบไม่คาเฟ่อเมซอนคือแบบไม่ได้จริงๆนะ แต่พออยู่ที่นี่นะคะปอก็จะ feel แบบทำกาแฟกินเอง เป็นคนทำกาแฟกินเองมาตลอดเลยนะทุกคน ตอนที่ปอกลับไปไทยอะปอคิดนะ คิดดูว่าสั่งคาเฟ่อเมซอนทุกวันใช่ก็แก้วละ80 กว่าบาทอะไรอย่างงี้ปะประมาณแบบ3ดอลน่ะ อยู่ที่นี่5ดอลนะคะ แต่ปอก็แบบมันก็ไม่ได้ถูก ขนาดนั้นนะนึกออกว่าคือแบบสั่งทุกวันก็ไม่ถูกขนาดนั้นนะเว้ยอยู่เนี้ยปอแทบจะไม่ซื้อกาแฟกินข้างนอกเลยเพราะว่าปอรู้สึกว่ามันเปลืองเงินก็เลยทำกินเอง <laughs> เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะคะเราจะมาสร้าง intention ของเรากันว่า New Year Resolution ปีใหม่นี้นะคะปออยากจะทำอะไรและเพื่อนๆอยากจะทำอะไรนะมานั่งคิดมานั่งพูดคุยไปด้วยกันนะคะตอนนี้นะคะเดี๋ยวปอจะออกไปข้างนอกนะไป เฟอร์นิเจอร์ช้อปปิ้งสำหรับบ้านของเรานิดนึงอะไรเงี้ยทุกคนเอาจริงๆนะช่วงเนี้ยปอไม่หมดเงินไปกับอะไรอย่างอื่นเลยนะ นอกจากกับเรื่องบ้านทุกคน และเรื่องบ้านการหมดเงินกับเรื่องบ้านอะปกติซื้อเสื้อผ้าซื้อเครื่องสำอางมันก็แบบ ราคามันก็แบบ ไม่ได้แพงหรอกแต่เรื่องบ้านคือหมดแบบโอ้แพงอ่ะแบบทีวีเอ้ยโต๊ะเอ้ยโอ้ยแพงอ่ะทุกคนแต่แหละเพื่อบ้านของเราทำได้นะคะปอเข้าใจมันคือ process ของการ โตขึ้นมาที่จะมีบ้านอะไรเงี้ยปออาจจะซื้อเร็วไปหน่อยอายุแค่นี้ซื้อแล้วก็เลยจะต้องเจ็บเร็วหน่อยอะไรเงี้ยแต่นั่นแหละปอรู้ว่าของที่ซื้อมาเดี๋ยวจะเก็บไปใช้อีกนานเนาะเดี๋ยวเราจะมาไปเฟอร์นิเจอร์ช้อปปิ้งกับปอแล้วก็เพื่อนกันนะแล้วก็อาจจะแบบมีไปกิน lunch อะไรอย่างงี้นะ No be sit sit stay เด็กดีขนาดไหน stay stay look เด็กดีมากพอเรื่องกินมานี่คือเด็กดีทันที go <laughs> ว้าวโนบี้นี่คือยังไม่6 เดือนเลยนะคะแต่ตัวใหญ่กว่าโนล่าแล้วดูดิ โนล่านี่คือโตเต็มตัวแล้ว <laughs> ปออยากจะบอกเพื่อนทุกคนว่าสกินแคร์ตอนเช้าของปอคือ simple มากๆปอ keep it simple less is more จริงๆนะคะปอล้างหน้ามาแล้วนะด้วยตัว cleanser ตัวประจำของปอสกินแคร์ของปอตอนนี้ปอ in love กับตัวนี้มากๆๆๆมันคือตัวนี้ทุกคน Kiehl's Ultra Facial Cream นะคะ Kiehl's ตัวนี้นะคะยอดขายดีอันดับหนึ่งของ Kiehl's Product ทั่วโลกเลยนะคะตอนนี้ที่ซิดนีย์อากาศร้อนนะคะแต่แห้งสุดๆเลยนะทุกคนตัวนี้คือแบบเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวปอดีมากปอจะใช้ประมาณเท่านี้นะคะตอนกลางคืนอาจจะโบกเยอะขึ้นหน่อยนะแต่ตอนนี้ใช้เท่านี้เองตัวนี้คือใช้แล้วผิวชุ่มชื่นมากแต่ไม่ทำให้ปอรู้สึกว่าหน้าปอแบบเยิ้มเติมเต็มน้ำในผิวชุ่มชื้นได้ดีแต่ไม่แบบ ไม่หนักหน้าทุกคนคือแบบหน้าร้อนใช้ได้อย่างที่นี่อะแล้วพอใช้แล้วรู้สึกเลยนะคะว่าผิวปอแข็งแรงขึ้นมาเยอะเลยนะอาจจะมีสิวขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้เหมือนแต่ก่อนอะทุกคนคือแค่แบบไม่ต้องบำรุงเยอะแต่ผิวแบบดีอะตัวเนื้อครีมของเขาจะเป็นประมาณนี้เห็นปะเขาจะเป็นแบบเนื้อเจลนิดๆป่ะคือแบบไม่ได้ เหลวไปแต่ก็ไม่ได้หนาเกินไปนะคะปอใช้ตัวนี้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยนะคะกลางคืนปอจะโบกลงไปเยอะๆเลยทุกคนถ้าเกิดคนเป็นคนผิวมันมากๆนะอาจจะใช้น้อยกว่าปอหน่อยนะคะแต่ปอแบบตอนนี้คือที่ซิดนีย์ร้อนแต่แห้งเนาะก็เลยแบบจะใช้เยอะนิดนึงก่อนแต่งหน้านะรู้สึกเลยว่าชุ่มชื้น 24 ชั่วโมงนะคะแต่ไม่เหนียวเหนอะหนะระหว่างวันนะวันนี้บอกเลยกิจกรรมเราเยอะมากนะแต่ปอไปแต่งหน้าแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง Daniel's here! Yay, we're gonna get Starbucks.
Starbucks.
Starbucks. เรากำลังจะไปสั่ง Starbucks กันค่ะแล้วเราก็จะไปช้อปปิ้งเฟอร์นิเจอร์ช้อปปิ้งกันนะ
Yeah.
วันนี้ makeup สวยมากเลยชอบมาก อิน
Coming soon.
โอ้ทุกคนนี่คือเมนูใหม่ของเราเราจะมาสั่งอันนี้
Yeah.
We getting that one นะ
Yeah, vanilla sweet cream.
Yeah. Yum.
Just one extra.
Extra cream.
No, it's bad.
<laughs> No.
We're getting fucking burgers later.
You don't need extra cream. <laughs> You don't need extra cream.
We're getting.
<laughs> So excited! I'm actually so excited.
Look at this, it's busy.
Yeah, this is not busy, girl.
This is not busy?
No, this is not considered busy at all.
What, you've waited lines?
We waited like 20 minutes before.
<laughs>
I make Nick wait <laughs> 20 minutes, yeah.
Surely not. Already forgot them.
Venti.
Hi, can we get two,
Vanilla.
Two vanilla sweet cream cold brew.
What sizes?
Venti?
Yeah,
Okay.
Okay, yeah, that's it.
That's all. Thank you.
So just those two, sorry?
Yeah.
Yeah.
Yeah, awesome drive through.
Did I get it right?
Yeah, you got it right. That was so intimidating.
Cold brew. <laughs>
I was like, what?
Looks like it's already mixed.
Yep, no sure. Cheers.
Cheers! <laughs> Oh, it's nice.
Oh, that's good.
เย้เรามาถึงกันแล้วนะคะ ทุกคน oh my god นี่คือสวรรค์ของปอนะตอนนี้นะคะ นี่คือที่พี่ปอซื้อ couch ของปอมานะ เราจะเข้าไปดูใน James Lane กัน James Lane เป็นแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ที่trendy มาก ๆ ตอนนี้นะ <gasps> ว้าว There's like no one in here.
She's
<laughs>
No.
This is the one that I want.
Nice. Beige.
ทุกคนดูกระจกอันนี้ดิปออยากได้กระจกอันนี้มากเลยอ่ะ
Wow.
<laughs>
It's huge.
It's massive. This one's trendy to the curve one. โอ้ยน่ารักอ่ะอยากได้ทุกอย่างจริงๆ เก้าอี้ตัวนี้trendy มากตอนนี้ ทรงนี้นะ180 ดอลสำหรับหนึ่งตัวนะทุกคนไม่ใช่ทั้งเซ็ต <laughs> So I'm just wondering when is it gonna come in?
Gonna come in. What was your phone number associated with the order?
Yes. 0413084 สรุปคือได้ของใหม่มาของใหม่นั้นคืออะไรนะคะ จะต้องรอดูกันนะ ว่าโดนตำอะไรมาเสียเงินอีกแล้วไปเดินเล่นๆเฉยๆเสียเงินทุกรอบเลยนะคะ แต่ก็นั่นแหละ <laughs> นี่ตื่นเต้นมากเลยต้องรอดูกันนะว่าของที่ปอสั่งมาเฟอร์นิเจอร์ใหม่คืออะไร ตอนนี้เราก็กำลังจะไป Burger Point กันแล้วนะคะ เย้ ไปหาของกินหิวมาก You hungry?
Very hungry.
Yes.
For burgers, of course.
Anytime for burgers. กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนปอเพิ่งกลับมาถึงบ้านนะคะ เหนื่อยมากๆเลยนะถึงแม้ไม่ดูแบบไม่ค่อยทำอะไรเยอะแยะแต่ก็เหนื่อยวะ <laughs> อากาศที่ซิดนีย์ตอนเช้าคือแบบแดดแรงร้อนมากเลยนะตอนนี้ฝนตกเฉยเลยนะ แต่ก็คือยังร้อนอยู่นะ แต่คือฝนตกเนาะเออแปลกมากเลยปอเพิ่งล้างเครื่องสำอางมานะคะ อยากจะให้มาดูผิวว่าเฮ้ยขนาดแบบออกไปข้างนอกมาทั้งวันแล้วแล้วแบบเช็ดเครื่องสำอางออกแล้ว ยังดูชุ่มชื้นอยู่เลยนะ ปกติบางครั้งการที่แบบลบเครื่องสำอางออกอะไรเงี้ยจะทำให้ผิวดูแบบ ดูไม่สดใสอะแต่นี่คือขนาดลบเครื่องสำอางออกแล้วทำให้ผิวยังดูสดใสอยู่เลยนะรู้สึกเหมือนปอจะแอบป่วยนิดๆนะคะคือแบบปอรู้สึกว่าปอจะป่วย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 อย่างเงี้ย มันนานมากแล้วแบบ เหมือนกับ push my luck อะคือแบบจะป่วยแล้วก็โชคดีไม่ป่วยไป แล้วก็จะป่วยแล้วทำตัวไม่ดูแลสุขภาพตัวเองจะป่วยอีกรอบ แล้วก็ไม่ป่วยโชคดีอีกอะไรเงี้ยตอนนี้เหมือนโชคปอกำลังจะหมดแล้วคือจะต้องป่วยสักทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ปอก็ตรวจโควิดหลายรอบนะมันก็ไม่ใช่โควิดแต่รอบนี้ไม่ได้ตรวจคนเอาจริงๆปอรู้สึกได้เลยนะว่าปีใหม่ปีนี้ที่ผ่านมามันรู้สึกแบบมันไม่ค่อยมีอะไรต่างจากเดิมสักเท่าไหร่มันเหมือนกับอาจจะเพราะว่าสถานการณ์ของโลกเราตอนนี้ด้วยอะไรเงี้ยมันเหมือนกับปีใหม่ปีนี้ไม่ได้ทำให้ปอตื่นเต้นกระตือรือร้นที่จะแบบจะต้องมี new resolution นะจะต้องแบบทำนู่นทำนี่ทำนี่นะอะไรอย่างเงี้ยคือปอก็มี plan ไว้อยู่บ้างแต่มันแบบ มันไม่ได้ทำให้ปอตื่นเต้นเหมือนปีก่อนๆที่ผ่านมาอย่างเงี้ยคือมี plan แต่ไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้นนะมีใครเป็นแบบปอปะอาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกเราตอนนี้ก็ว่าได้ เพราะว่าปีใหม่เราก็ไม่ได้ทำอะไรพิเศษเราก็อยู่แต่กับบ้านไปไหนก็ไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยแอบเศร้านิดนึงนะคะแต่ก็ปอก็พยายามที่จะแบบ grateful stay positive กับสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราได้มาอยากจะแบบมีอะไรน่าตื่นเต้นมากกว่านี้หรือเพราะว่าเราเริ่มอายุเยอะแล้วไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นแล้ว <laughs> รู้สึกไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นอะตอนนี้แบบไปไหนทำอะไรไม่ค่อยได้อะตอนนี้ Upstairs ของใหม่มาแล้ววุบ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 เย้เดากันได้หรือยังว่าของเขาคืออะไรนะทุกคนนี่เขามาส่งขนขึ้นไปให้ปอข้างบนนะคะตอนนี้สถานการณ์มุมนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่นะคะก็เลยไม่สามารถขนขึ้นไปได้เพราะแบบเดี๋ยวจะมา unbox ให้ดูกันนะคะว่าเฟอร์นิเจอร์ที่ซื้อใหม่มานั่นคืออะไรนะ ว้าว ว้าว ครบเซต เพราะว่าปอไม่เคยมีเซตมีดอย่างนี้เลยใช้แต่แบบกองแกงกองแกงมาตลอดตอนนี้ก็เลยถือโอกาสเนาะนี่คือแบรนด์ของเขานะคะมันไม่ได้เป็นเซตมีดที่แพงขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าแพง ว้าวว้าวสวยมากชอบดูดีมากว้าว ชอบ และเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหม่ที่ปอได้มานะคะนั่นก็คือ กระจกใหม่นี่เองนะ ปออยากได้กระจกไซส์อย่างนี้มานานมากๆเลยนะคะนี่คือไซส์แบบแทบจะถึงเพดานนะคือใหญ่เลยใหญ่มากเดี๋ยวให้ดูนี่คือตัวปอนะ <laughs> คือแบบใหญ่อะทุกคน นี่นะคะ item ชิ้นใหม่ของปอมาแต่งบ้านกันนะต่อไปนี้นะคะได้เห็นรูป outfit of the day ในกระจกบานนี้กันบ่อยแน่นอนเนอะกระจกอันนี้นะถ้าเกิดคนไหนอยู่ที่ออสเตรเลียและสนใจนะปอซื้อมาจาก James Lane นะราคาเขาเซลล์อยู่ประมาณ300หรือ350ดอลนะคะ ปอนะคะเขียนเป้าหมายแล้วก็ goals ของปอไว้ใน diary ของปอนะว่าเชิงแบบเป้าหมายหรือสิ่งที่ปออยากจะให้เกิดขึ้นในปีนี้นะคะมีอะไรบ้างเนาะปอแนะนำมากๆเลยนะคะให้เพื่อนๆเขียนเป้าหมายแล้วก็ goals ไว้นะเขียนในโทรศัพท์ก็ได้ในโน้ตโทรศัพท์ก็ได้ในสมุดก็ได้โอกาสที่เป้าหมายของเราจะเป็นจริงขึ้นมาได้มากขึ้น ถ้าเกิดเราเขียนหรือว่าเราจดไว้นะเพราะว่าถ้าเกิดมันอยู่ในหัวเราอย่างเงี้ยวันหนึ่งเราก็ลืมได้ถูกปะถ้าเกิดเราเขียนเลยเราจดออกมาเนี่ยอย่างน้อย step แรกเราสามารถเห็นเป็นรูปเป็นร่างของเราได้แล้วว่าเป้าหมายของเราคืออันนี้สามารถเห็นได้ทุกวันอะไรอย่างงี้นะคะ Goals ปี 2022 ของปอปีนี้นะคะมีอะไรบ้างเราจะมาพูดคุยกันทุกคนอันนี้คือจะเป็นเป้าหมายที่ปอเรียกว่าไงอะมาแชร์เพื่อนๆได้อะไรอย่างงี้เนาะแล้วมันก็จะมี personal goals เป้าหมายส่วนตัวที่ปอขอเก็บไว้คนเดียวด้วยเป้าหมายแรกของปอเลยนะคะปีนี้นะอันนี้คือเรียกได้ว่าเป็นเป้าหมายสำหรับสภาพจิตใจปอดีกว่าเนาะปีนี้นะคะปออยากจะสัญญากับตัวเองนะว่าปอจะ easy กับตัวเองมากขึ้นนะแบบเรียกว่าไม่ดุกับตัวเองมากเกินไปอะถ้าเกิดมีใครจะพูดแง่ลบพูดแบบไม่เรื่องไม่ดีกับปอก็คือเป็นตัวปอเองแหละที่ทำอย่างนั้นกับตัวเองนะปอแบบเรียกว่าไงอะ so hard on myself อะปอเป็นคนที่แบบคาดหวังกับตัวเองเยอะมากจนแบบไม่ healthy อะทุกคนคือแบบมึง happy กับสิ่งที่มีอยู่บ้างที่ achieve บ้างก็ได้ไม่ต้องแบบ go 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 จะไปไกลอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย hard on yourself มากเกินไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรอะมันทำให้เราอาจจะทำให้เรา step ช้ากว่าเดิมอีกก็ได้เพราะว่าเรากดดันมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยต่อไปนะคะอันที่สองคือปออยากที่จะทะเลถลายน้อยลงทุกคนเพื่อนๆเห็นปอเป็นคนเงี้ยปอเป็นคนที่ทะเลถลายมากเป็นมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะหรือคำภาษาอังกฤษคำว่า procrastination เนี่ยคือแบบปอ procrastinate บ่อยมากเพราะปอรู้สึกว่าปอเป็นคนที่สิ่งหลายๆอย่างที่ปอทำมันเป็นอะไรที่แบบ it's such an unknown thing อ่ะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยแล้วพอไม่รู้ว่ามันไม่ใช่เป็นงานที่แบบเราจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะแล้วพอรู้สึกงั้นมันทำให้ปอรู้สึกเครียดรู้สึกคิดมากใช่ไหมและการที่เราเครียดคิดมากแล้วคาดหวังไว้เยอะอย่างเงี้ยปอก็จะมีนิสัยทะเลถลายเพิ่มขึ้นมาทุกคน last minute จริงๆที่จะต้องทำแล้วจริงๆอย่างเงี้ยถึงจะทำเป็นอะไรที่แบบทางแบบ mental มากๆและการที่ปอ procrastinate เยอะมันไม่ใช่งานปอออกมาไม่ดีนะงานปอมันก็ออกมาดีนะมันไม่ใช่แบบงานแบบ last minute นะ แต่ปอแค่รู้สึกว่าปอแบบแล้วยิ่งเวลาเหลือน้อยปอก็ยิ่งเครียดอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบ cycle ที่ทำให้ปอเครียดนะคะหรือปอก็ไม่รู้ว่าแบบมันเป็นนิสัยของปอที่แบบว่าปอทำงานได้ออกมาดีใต้ความกดดันเท่านั้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจต่อไปข้อ3นะสิ่งนี้มาพูดด้วยการฟังบ่อยมากๆเลยพูดมาแบบ50รอบแต่ก็ทำไม่ได้สักทีนะคือปออยากจะเริ่มออกกำลังกายแบบ regularly นะคะคือแบบไม่จำเป็นต้องเห็นผลอะไรก็แต่คือแบบแค่ออกกำลังกายแค่แบบร่างกายสุขภาพร่างกายเราแค่นั้นนะให้หัวใจได้แบบเต้นแรงๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยปอไม่ใช่คนออกกำลังกายคนอย่างแฟนปออย่างเงี้ยออกกำลังกายตลอดเลยคือขนาดแฟนออกกำลังกายบ่อยขนาดนี้ปอยังไม่ไปกับเขาเลยอะปอก็เลยแบบ นุ่มเหมือนกันแต่ปอรู้เลยว่ายิ่งตอนนี้ปออายุมากขึ้นใช่ไหมคะไม่ได้จะออกกำลังกายสำหรับหุ่นดีเท่านั้นแต่อยากออกกำลังกายเพื่อที่จะแบบสภาพจิตใจสภาพร่างกายของเราสำหรับอนาคตด้วยเนาะหายเหนื่อย Hi baby Noah ไหน say hi to say hi คนดูแล้ว ปีนี้โนล่ามีเป้าหมายอะไร อยากจะตดน้อยลงหรือเปล่าปีนี้ขอเลย ไหนเป้าหมายอะไรปีนี้เอ้ยลุกเฮ้ยลุกเป้าหมายข้อต่อไปของปอปีนี้นะคะ คือปอจะเปิดตัวแบรนด์ใหม่ของปอนี่เองนะ ปอขอฝากเพื่อนทุกคนรอติดตามกันด้วยนะ ปีนี้มาแน่นอนไม่แน่เดือนหน้าอาจจะมาแล้วนะ เป็นอีกหนึ่ง goal ที่ปอรอแล้วก็ work กับมันมานานมากๆเลยนะคะ แต่คือเดือนหน้าปีนี้ได้เห็นกันแน่นอน แบรนด์ใหม่ของปอนะ รวมเลยนะทุกคนปอรู้สึกได้เลยนะว่าตอนนี้ปออายุมากขึ้นด้วย แล้วก็ชีวิตปอก็เปลี่ยนไปด้วยนะนิสัยต่างๆหรือสิ่งต่างๆ ที่ปอเคย value เคยที่จะชอบ value เคยคิดว่าเออเนี่ยฉันจะต้องทำมันให้ได้ ฉันชอบฉันอยากจะเป็นแบบนี้อย่างนี้ พอปออายุมากขึ้นปอก็ value สิ่งนั้นต่างจากเดิมด้วยนะคะ มันเหมือนกับมันอาจจะมากับอายุก็ได้นะอะไรเงี้ยปอ value relationships ความสบายใจ ความแบบภาคภูมิใจ ความอกอิ่มใจอะไรอย่างนี้มากกว่า เพื่อนๆปีนี้มีเป้าหมายอะไรบ้างนะคะคอมเมนต์บอกมาใต้คลิปหน่อยนะปอรู้สึกว่าการที่แบบแชร์เป้าหมายให้เพื่อนหรือคนที่รู้จักหรือคนที่สนิทอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เป้าหมายนั้นซีเรียสมากขึ้นนะทุกคนมันเหมือนกับเราไม่ได้คิดเปล่าๆไปเองแล้วก็ลืมไป ถ้าเกิดเราบอกใครคนที่เราเชื่อ ไม่ต้องบอกในคอมเมนต์ปอก็ได้หรือไปบอกเพื่อนบอกคนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับ มีพยานที่จะแบบเออ you พูดอย่างนี้แล้วจะทำให้มันเป็นจริงนะไม่ได้เชิงกดดันทางที่ไม่ดี แต่ว่ามันเป็นทางที่ดีได้นะคือแบบแชร์กับคนที่เราเชื่อใจนะคะ อีกหนึ่ง goal ของปอนะคะ บอกเลยนะว่าปอเข้าใจเลยว่าช่วงผ่านมานี้ปอไม่ค่อย active ใน YouTube สักเท่าไหร่นะเหมือนปอแบบ ปอมีธุรกิจของตัวเอง แล้วปอก็ยังมี YouTube ฉันเหมือนปอกำลังแบบยัง balance ไม่ได้ ว่าจะต้องทำยังไง หรือทำยังไงจะสามารถให้ตัวเองเป็นคนที่ครีเอทีฟได้ทั้งเป็นทางบริษัทเป็นทำธุรกิจแล้วก็ทำ YouTube อย่างเงี้ยจะทำยังไงให้มัน balance กันได้ ปอก็หวังว่าปอจะ balance ชีวิตตัวเองได้มากขึ้นนะคะวิดีโอสนุกๆให้เพื่อนๆได้ดูกัน แล้วก็ยังเป็น boss ที่ดีเป็นเจ้าของบริษัทที่ดีได้ด้วยกันเนาะนี่คืออีกหนึ่งข้อที่ปออยากจะทำให้ได้ในปีนี้นะคะ Happy New Year นะคะเพื่อนๆทุกคนขอให้ปี 2022 นี้เป็นปีที่ดีกับเพื่อนๆกันนะไว้แล้วมาเจอกันใหม่วิดีโอหน้าต้องรอดูกันนะ บ๊ายบาย